ยินดีต้อนรับกลับสู่ Level เออช่องที่คุณไว้วางใจสำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลัง ทั้งบนท้องถนนและในอากาศวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทางทหาร Sikorsky ลบหกสิบ Black Hawk รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งขนาดกลางที่ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพบกสหรัฐอ้อและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษโดยรุ่น L และ M ยังคงประจำการอยู่ทั่วโลกในปัจจุบันออกว่าครอกถูกนำมาใช้ครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อทดแทนลบหนึ่งบิวโดยมอบพลังประสิทธิภาพการอยู่รอดและความอเนกประสงค์ที่สูงขึ้นในการปฏิบัติการทางทหาร โครงสร้างของมันใช้เครื่องยนต์คู่และโรเตอร์หลักสี่ใบมีความสามารถในการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด ไม่ว่าจะในพื้นที่สู้รบหรือภารกิจด้านมนุษยธรรมอลบหกสิบ มีความยาวประมาณ หกสิบสี่ ฟุต วงเล็บเปิด สิบเก้าจุดห้า เมตร วงเล็บปิด และเส้นผ่านศูนย์กลางของโรเตอร์หลักประมาณ ห้าสิบสาม ฟุต วงเล็บเปิด สิบหกจุดหนึ่ง เมตร วงเล็บปิด โครงสร้างที่แข็งแรงถูกออกแบบมาให้ทนต่อการยิงจากอาวุธเบา และการชนโดยมีแผ่นเกราะและถังเชื้อเพลิงป้องกันการรั่วไหล ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือ แม้จะดูใหญ่โตแต่ Black Hawk ก็คล่องแคล่วสามารถบินได้ที่ระดับความสูงเกิน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ฟุต และมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอภายในห้องโดยสารสามารถรองรับทหารที่ติดอาวุธครบมือได้ถึง สิบเอ็ด นายหรือบรรทุกสัมภาระได้ สองพันหกร้อย ปอนด์วงเล็บเปิดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมวงเล็บปิด และสามารถยกของภายนอกได้สูงสุดถึง เก้าพัน ปอนด์วงเล็บเปิดราว สี่พันแปดสิบ กิโลกรัมวงเล็บปิด ทำให้เหมาะสำหรับการขนย้ายยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะหรือแม้แต่ปืนใหญ่นอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนภายในสำหรับภารกิจพยาบาลได้รองรับเปหามได้ถึง หก ชุดพร้อมพร้อมเจ้าหน้าที่แพทย์โอแต่ละรุ่นก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องลบหกสิบ แอมรุ่นดั้งเดิมใช้เครื่องยนต์แยนเฮอร์คลิกที่ เจ็ดร้อย จี ลบเจ็ดร้อย กำลังหนึ่ง ห้าร้อยหกสิบ แรงม้ารุ่นแนว ซึ่งเปิดตัวในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้อัปเกรดเป็นที่ เจ็ดร้อย ลบเจ็ดร้อยเอ็ด ซี ที่มีกำลังถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมพร้อมระบบส่งกำลังและอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ที่ทันสมัยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดมาพร้อมพร้อมกับคอกพิทดิจิทัลระบบควบคุมบินแฟร์เวย์และเครื่องยนต์ ที เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยเอ็ด ดี กำลังสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ แรงม้าซึ่งช่วยลดภาระนักบิน และเพิ่มความปลอดภัยออ Black Hawk ยังสามารถติดอาวุธได้ตามภารกิจเช่นปืนกลแอมสองร้อยสี่สิบ ที่ติดประตูหรือโกลบสิบเก้า ขนาด ห้าสิบ นิ้วบางรุ่นสามารถติดตั้งขีปนาวุธเฮลแฟร์กระเป๋าจอนวดหรือระบบต่อต้านอินฟราเรดเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากภาคพื้นดินอ๋อในปี สอง พันยี่สิบหก เฮลิคอปเตอร์ลบหกสิบ ยังคงถูกใช้งานโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาและอีกกว่า สามสิบ ประเทศพันธมิตรทั่วโลกความยืดหยุ่นของมันเหนือชั้น ไม่ว่าจะเป็นการรบการลำเลียงทหารการช่วยเหลือผู้ประสบภัยการค้นหาและกู้ภัยหรือแม้แต่การดับเพลิง บางประเทศยังนำไปใช้ในภาคพลเรือนอีกด้วยสิ่งที่ทำให้ Black Hawk ยังคงยืนหยัดคือสมรรถนะที่พิสูจน์แล้ว การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความสามารถในการปรับตัวหลากหลายรูปแบบแม้ว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะกำลังมองไปข้างหน้ากับเฮลิคอปเตอร์ยุคใหม่ภายใต้โครงการ Future Tech Revvolute แต่มรดกของ Black Hawk ก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยยอดการผลิตมากกว่า สี่ ศูนย์ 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 ลำและชั่วโมงบินรวมหลายล้านชั่วโมงลบหกสิบ ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนพลของกองทัพยุคใหม่ออขอบคุณที่รับชม และเบลเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และบอกเราว่าคุณอยากให้เรานำเสนอเครื่องบินหรือยานยนต์อะไรในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้คุณปลอดภัยคิดไกล และหมุนใบพัดต่อไปอย่างมั่นใจ